ไอ้นี่นะฮะ แล้วก็ อัดคลิปนี้อัด4 นาที3 นาทีนะฮะ
มัวแต่นั่งรอคนที่มา
เฮ้ย 5 นาทีก็พอนะฮะ แต่ก็ต้องมานั่งรอ เต็ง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 บล็อกความสามารถ ความสามารถฮะ เฮ้ยผู้ชมโอ้โหผู้ชม
ใส่ใจเรื่องเวลา
เร็วเพื่อน เมื่อไรพวกนายจะเล่นจบกันวะ พวกนายเล่นนานมากเลย โอ้โห เออชนะกันสักที เร็ว ไอ้เข้าสนามแล้วเร็ว เลิกกันอีก เอาไว้หนึ่งนะ
โอ้เดนติสเต้เป็นแบรนด์ชั้นนำของไทยที่ลิซ่าเองก็ใช้มานานมากๆแล้วก็คิดว่าเป็นแบรนด์ของไทยที่เติบโตไปในระดับโลก
เอ้ย อ่ะไม่ใช่ตรงนี้แม่งเลย เอ อเป็นไง
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมาก
อ่ะคนจะยาวอยู่ตรงนี้นะ โอเค อุ้ยบล็อกทันครับไอ้น้อง <laughs> บล็อกทันครับเฮ้ยบล็อกทันครับ
รักมันก็
เร็วเร็ว
น็อตเต่าทอง
เร็วเพื่อนอ้าตาย บุบบับบุบ บุบบับปั๊บปั๊บ บุบบับปั๊บปั๊บ เห็นไหมหลบทันด้วย โอ้ย
เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้
ต้องบล็อกก่อน
มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน
เฮ้ย
คั่วกำลังดี
ตอนนี้เห็นใกล้เลย
เต็มรสกาแฟ
แล้ววะ
มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
อันไง เอากูหายตัว
นีเวียพรีเมียม
ได้
แรงสูตรวิตซี
เฮ้ย
วงแขน
แล้วทำไมอ๋อไม่ได้ปิดนี่หว่า
ด้วยกลิ่นหอมพรีเมียม
โอเค
48 ชั่วโมง
เมื่อกี้กระจอกมากเลยเรา
นีเวียพรีเมียม
ก็จอกเกินไปที่จะไปรับใจนะฮะ มือโบไหมไม่ใช่ แต่ให้พูดในเกมนี้ก็สนุกดีนะ แต่ต้องบล็อกให้ทันนะฮะ ถ้าบล็อกไม่ทันคือซวยนะฮะ อย่างเช่นผมนะฮะ
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2 เท่า
โอเคปัญหาที่ก็เริ่มมาอีกแล้ว
กางเกงในไลฟ์
ปัญหาเกมค้างฮะ
สบาย
ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำ โอเคกิ้งตัว
วิตามิน B3 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท
เนี่ย มันกดดีไม่ได้ลูกกดบล็อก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  ข้อมูล
ไม่หมด
เฮ้ย
โททูแคร์ซีโร่สูตรไม่แสบปาก
ต้องเร็วสิเพื่อน เดี๋ยวรออยู่นะพวก
คุ้มสุดๆในทุกโมเมนต์กับชุดสุดคุ้มเพียง
แล้วหน่อยนะพวก
99 บาท
เมื่อไหร่พวกนายจะชนะกันสักที
ที่แมคโดนัลด์ถึง31 มกราคม 2567
แปงแปงเต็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 ง
Photo Portrait
อ๋อ
ใกล้กว่า โดดเด่นกว่า
นี่ ฮะ
Oppo Reno 10 Series 5G The Portrait Expert
อืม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 เออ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 
บ่งบอก
มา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  เอามาเอามาเอามาเออเออเออ
Body Whitening Lotion
ล็อก เออเพิ่งรู้ว่าล็อกได้ด้วย
ไฮยาเคีย
เฮ้ยตั้งหนักโง่ตั้งนานเลย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลู
เออ
ช่วยบรรเทาอาการ
ทำไมกูต้องมาตี
ตาล้า
ก่อนคนแรก
รวมถึงอาการตาแห้ง
ไม่นะเพื่อนไก่แก้วอะกูไก่หมดเลย ไหนก็ไหนๆก็แล้ว
ผู้เชี่ยวชาญเครื่องกรองน้ำตั้งแต่ปี 2509 เดี๋ยวนิสสันอเมร่า
เอาอีกอะเก็บครั้ง
เทอร์โบแรงจริง
เอาแล้วก็ไม่
ให้รักดูแล
แค่ค้างครับไอ้น้อง
ประกันชีวิต
เออ
สำหรับผิวสวยเภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น
ติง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  เฮ้ยนี่มันตัวซ้อนกัน
สัปดาห์นี้นะครับเดอะวันให้ทุกสิทธิ์เป็นเรื่องพิเศษครับรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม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 ดีกีตาร์
ต้องมีโปรก็สามารถเอาคะแนนมาแลกเป็นส่วนลดได้ทันทีเลยนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นต่อแน่นอนนะฮะบ๊ายบายเรียกเจอกันใหม่ What the fuck แต่วันนี้เหลืออีก1 นาทีนะผมพูดอย่างนั้นเลย เหลืออีกตั้ง1 นาทีพวกเราก็ เอาแดนไปฮะ เออ เออ เออจบแค่นี้ก็ได้นะฮะ บ๊ายบายวันนี้เจอกันใหม่